มีการแชร์ภาพชายห่มเหลือง โชว์อวัยวะเพศนะคุณผู้ชม แล้วก็ระบุว่าเป็นพระวัดหนึ่งที่จังหวัดชลบุรี
อืม
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยดูสิเป็นเป็นภาพแบบนี้เลยอะเห็นไหมคุณยังตกใจเลย
อ๋อ
นี่เพจ Redskull xxx นะคะ โพสต์ภาพระบุข้อความบอกว่าอยู่วัดไหนไม่รู้ใน X พระโชว์ชามเหมือนเป็นเรื่องปกติ
อืม อ๋อ ครับ
แล้วไม่มีใครไปตรวจสอบอะไรด้วย แล้วเหมือนคิดว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ทั้งที่อยู่ในสมณะเพศ ไม่สมควรเลย มีคนฝากให้เพจลงเพราะเขารับไม่ได้ในฐานะชาวพุทธนะคะ อ้าว เพจเปิดมาแบบนี้ ทีมข่าวเราลงพื้นที่เดินทางไปที่วัดหัวถนนที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ซึ่งพระรูปดังกล่าวจำวัดอยู่ พบกับพระสุภากรมหายาโนเลขานุการ
อืม
เจ้าอาวาสวัดหัวถนน ซึ่งให้ข้อมูลว่า พระลูกวัดรูปดังกล่าวลาสิกขาไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืดวันวันนี้นะคะสำหรับพระรูปนี้เป็นชาวจังหวัดนครปฐมอายุ สามสิบเก้า ปี มาบวชให้กับผู้เป็นพ่อ ซึ่งเป็นชาวพนัสนิคม พ่อคือเสียชีวิตไป
ครับ
และพระรูปนี้บวชมาได้ สาม เดือน ตอนแรกเนี่ยมีกำหนดจะสึกในช่วงทำบุญร้อยวันของพ่อ แต่หลังจากกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลแล้วอ่ะ ชาวบ้านก็รู้แล้ว พระในวัดก็รู้แล้ว ก็เลยมีการประชุมกัน มีมติให้พระรูปดังกล่าวลาสิกขาออกไปเถอะ เพราะว่าทำความเสื่อมเสียให้กับพระพุทธศาสนา แล้วก็ทางวัดก็เสื่อมเสียไปด้วยนะคะ
ก็คือเขาเขา
หลวงพี่เป็นคนสึกให้
หลวงพี่สึกให้เอง ในในเรื่องของที่สึกเนี่ยหลวงพี่พอทราบไหมครับว่าเขาสึกไปเพราะ
ก็คือทางวัด ลงมติกันแล้วก็ชาวบ้านลงมติกันว่าให้สึกเพราะว่าได้ทำความเสื่อมเสียให้กับชื่อเสียงของวัดก็คือบวชให้พ่อเขาเสีย เขาเสียประมาณนั้นเราก็อยู่แล้วก็จะมีช่วงหลังๆนี่ก็จะอยู่ให้ครบทำบุญพ่อร้อยวันแล้วก็จะอยู่ให้ครบพรรษาแต่ว่ามีเรื่องก่อน
อืม
อืม
ค่ะ ถอน
ค่ะ
ถอนหายใจ <chuckles> เออนะครับ
หายใจ ถอนหายใจก่อน ค่ะ
เออ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ